ดูบรรยากาศยาย อันนี้ 6 โมงครึ่ง โอ้ 7 โมงแล้วค่ะ 7 โมงแล้ว ขอโทษนะ ยายดูผิด ดู วันนี้หมอกลงเยอะ ยายตื่นตี 4 ครึ่ง แต่ยายไม่กล้าลงมา บรรยากาศนะ ที่สวนยาย ยายจะพาลงนา นะ สวนยาย ต้นไม้ยายก็ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ นะ ละมุดยายก็เริ่มถอดยอดแล้ว สองต้นเลย ยายถอดยอดแล้วนะคะ นะ มีความหวัง อันนี้ฟักหอมนะ ที่อยู่ใกล้ๆ อ่ะ นี่กล้วยหอมทอง ขึ้นเองนะ นะ น้อยหน่า น้อยหน่าก็เริ่มออกดอก ดอกมันหลุดแล้วมันจะเป็นลูกแล้ว ฟักทองยาย ยาวไวไหม <laughs> ยาวไวนะ มะเขือก็จะออกนะ ออกดอก น้อยหน่าก็ อันนี้ก็ น้อยหน่านี่ก็เป็นของไอ้นั่นเหมือนกันนะ น้อยหน่าก็เป็นของ เนี่ย พริกยายก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ นะ โตละ มะนาวยายโตละ เพราะยายรดน้ำ พอรดน้ำให้ปุ๋ยนิดหน่อย เขาก็โต ถึงแก่ๆ แล้วก็ยังกินได้อีก 2-3 ปีอยู่นั่น นะ ยังกินได้นะ ยายว่านะ ถ้าไม่ไหวยายก็จะทำอย่างอื่นไป น้องสาวว่าจะเอามาลงให้อีก ยายบอกไม่ต้อง <laughs> อยู่ข้างบนก็กินเยอะละ บางทีอะ ข้างบนยายงามงาม ยายยังไม่ได้เก็บเลยอะ ที่ยายถ่ายให้ดู น้องชายมาขนเอาขนเอาไปให้เพื่อน ยังไม่แก่เลยอะ เป็นกระถางกระถางเลย ยายก็เลยเสียใจนะ เต็มเลย คนหนึ่งรดน้ำให้ปุ๋ย คนหนึ่งเพื่อนบอกให้มาเอา ก็มาเอาไปเป็นกระถาง หอบไปหอบไป โอ้ย ใจจะขาด เพราะมันยังไม่แก่ เมื่อก่อนไม่มีใครดูแลเขาใครจะเอาก็เอาได้เลย แต่คนที่เราดูแลเราก็ต้องการให้เขา แก่เนาะ ยายต้องได้กินแน่นอนเลย นะ ต้องได้กินพริกยายนะ ยายต้องได้กินดูต้นนี้กำลังจะถอดยอด ยังชิด ต้นนี้120ต้นนั้น240ออกอย่างพุ่งเลย ต่อไปขอแพงๆเนี่ย <laughs> อันนี้มาก่อนที่ว่าจะไม่รอดนะมีพริกนะพริก โอ้เห็น ได้กิน 100% พริกเนี่ย อันนี้พริกไทยต้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วพริกไทยอ่ะไม่ต้องไปเอาเยอะนะ พริกไทยปลูก แค่นี้เขาก็ได้เป็นผืนละนะ ทางแสงใหญ่ แต่ชื่นละ นี่150อันนี้เพียงผิดกฎหมาย <laughs> อันนี้80นะ80 เมตรหนึ่งเมตรกว่า อันนี้เจียวเสวย นี่ก็สูงนะแต่ก็เป็น ฟ้าลั่นพี่สาวชอบกิน ปลูกแซมๆไปเลยนะ ปลูกแซมๆไปเลยถึงว่ามะนาวไปไม่ไหว แล้วก็พืชอย่างอื่นลงไป เพราะมะนาวบางทีอ่ะมันก็พอมันเยอะมันก็ไม่เป็นราคานะ ก็เก็บไว้สัก10 ต้นก็พอนะ ตอนนี้ก็มันมี15นะ ผักติ้วยายฟื้นละ นะยายมาลงนะ ใกล้กับรั้วต้นนี้ใครๆก็บอกเขาจะเดสมอลเล่นะ ฟื้นเฉยเลยขอบคุณนะคะ นะ บรรยากาศยาย เนี่ย ฟักทองเยอะมีฟักทองฟัก แล้วก็ ฟักหอมนะ อันนี้ดอกเต็มเลย อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
Wow.
ยายก็จะให้เขาขึ้นเลยนะแต่ถ้ามันดกมากยายก็ต้องเด็ดออก เด็ดออกเอาไว้สัก 3-4 ลูกพอ ต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้ก็น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้คือมัน ญี่ปุ่นนะ มันญี่ปุ่น นี่ลำไยลำไยไม่ใช่2 ต้น ส่วนมากมันจะออกดอกหมดแล้วนะ ข้างล่างนี่นะ แต่ข้างบนต้องรอให้โอกาสเขานะ เขาบอกว่า6 เดือน ก็ดอกก็จะมาต้นก็จะมานะ นี่มะนาวนะยายปลูกสำรองไว้ พร้อมกับแตงกวาพร้อมกับแตงไทยนะทุกหลุมทุกหลุมก็ส่วนมากจะมีแตงไทย แอมแปะไว้ ลืมให้ดูเงาะนะ เงาะนะ เนี่ยนะ เงาะยายปลูกแค่สามต้นพอนะเงาะ สามต้นพอ สามต้น น้อยหน่า นะ ปลูกอาทิตย์กว่าๆใช่ไหม ยังไม่2 อาทิตย์เลย รากเดินเลย ทุกอย่างก็รากเดินนะ ทุเรียนก็รากเดินนะ นะ เรียนยายถ้าเป็นเหมือนต้นนี้หมดก็ดีสินะ นี่นะ ดู ดู ดูบรรยากาศ น้อยนา รากเริ่มเดินแล้ว <laughs> ดูถั่วที่เอามาจากฝักเลยนะคะ นะ <laughs> คุณยาย เนี่ย วันที่ 5นะ ยายเคยลงคลิปอยู่นะ ถ้าใครติดตาม ถั่วยายขึ้นแล้ว เอามาจากฝักเลยนะ ไม่ใช่ว่าไปอบไปอะไรมานะ อันนี้ก็รากเดินนะ เห็นไหม แตกยอดหมดเลย 240เนี่ย เขาลดให้ยายจาก 290 ต่อไปยายจะซื้อแพงๆนะ ซื้อแพงๆดีกว่าเนาะ นะ น้อยหน่ายายที่ว่า 30 ต้นพวกนี้ที่มาจากปากช่อง จะเล่าให้ฟัง อันนี้ <laughs> ช่างเหยียบหรืออะไรเนี่ย หักนะ ยายก็ผูกไว้ มันก็ขึ้นตามตอนะ ตอนแรกยายคิดว่ามันตาย <laughs> โอเคแล้วนะ มันก็โอเค มะพร้าว พื้น บรรยากาศ 7 โมงเนี่ย ที่สระยายนะ บรรยากาศ 7 โมง ดูอากาศ กัดมือ งานมาถ่ายยังไม่ได้ออกแบบนี้นะ <laughs> สาวสำน้อยจริงๆ วืบวืบวืบ ไว อะไรก็ไวไปหมดนะ ไวไปหมดเลย เอาสำน้อยจริง ดูสิ แต่มะละกองามนะ มะละกองาม แค่นี้ก็เหลือเฟือนะ ถ้าตามหลัก ถ้าเราไม่ขาย แค่กินนะ เหลือเฟือ เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไร <laughs> มีผักชี มีผักกาด มีเนี่ย แต่ไอ้ มีผักหวานบ้าน มีแตง แตงไทย แตงกวา มี ยังเป็นยังละบาด ไผเป็นไผเลย <laughs> คนเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คนบ้านนอกเรามันจะมีหลายๆ อย่างที่สามารถกินได้นะ วิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด บรรยากาศดีๆ